ถึงวะ โอ๊ย ชันจริงๆอ่ะโคตรชันอ่ะ
อันนี้แค่ intro นะยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
ก่อนที่เราจะเดินทางไปเขาหลวงสุโขทัยอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ความรู้กันก่อนว่าเขาหลวงสุโขทัยเนี่ยมันอยู่ที่ไหนยังไงคือถ้าเราปักหมุดอ่ะจริงๆอ่ะมันต้อง search คำว่าอุทยานแห่งชาติรามคำแหงมันก็คือที่ตั้งของเขาหลวงสุโขทัยนี่แหละมันตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอคีรีมาศจริงๆระยะทางมันก็ไม่ไม่ได้ไกลมากเดินประมาณสี่โลแต่ว่ามันจะค่อนข้างชันก็เหมาะสำหรับที่เราจะไปลองหรือว่าไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะใช้เขาลูกนี้แหละเป็นเขาที่ซ้อมก่อนเราจะเดินทางไป เค ทู จริงๆช่วงที่เราไปอ่ะมันก็อาจจะเป็นแบบช่วงหน้าฝนเว้ยก็ไปลุ้นเอาว่าจะสะบักสะบอมแค่ไหน ดูคลิปกัน เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเก็บกระเป๋าเรียบร้อยกระเป๋ายังหนักอ่ะจะแบกไหวไหมอ่ะโอ้โห กี่โลวะเดี๋ยวไปชั่งกันก่อนไป โอเคครับ นี่เราเริ่มออกเดินทาง แปดโมงมีไกด์ลงทะเบียนให้เราเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าของเราเมื่อกี้แอบไปชั่งมา ประมาณ เก้าจุดห้า โลเกือบสิบโลถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก คุณอยู่ที่นี่
ของข้างหลังยกเท้าขึ้นมา
ชันมาก อันนี้แค่ intro นะยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย ชันจริงๆอ่ะโคตรชันอ่ะ ข้างบนมีโค้กขายด้วย ถึงแล้ว กินโค้กเย็นๆข้างบน โว้ยโว้ย
โอ้ยถึงแล้ว เราถึงตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกัน ข้างบนมีแต่ข้าวไข่เจียวกับมาม่าค่ะ เดินประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบนาที ก็สนุกดีร้อน อันนี้เป็นเดินครั้งแรกนะคะ ไม่เคยเดิน <coughs> ป่าไทยมาก่อน แต่ว่าไกด์ดีค่ะ เรามากับไกด์ <laughs> คัมมอน เที่ยวกันเถอะ ดีมากค่ะ เข้าไปติดตามเพจได้นะคะ ดูแลดี ราคา สมเหตุผล เดี๋ยวเราจะแปะเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะ
เอายังไม่